เลขตัวฟันกันก่อนเลยทุกคนจ้ะ เรามาดูเลขตัวฟันกันก่อนเลย สำหรับเลขตัวฟันนะครับ รัฐบาลวันนี้ฟัน2จ้ะ สวัสดีคุณไกรสอนนะครับสวัสดีคุณวิราวันนะครับสวัสดีครับ เลขซองรับ1 กรกฎาคม 2566ครับ สวัสดีคุณอุไรนะครับสวัสดีครับรัฐบาลวันนี้ฟัน2นะจ๊ะทุกคนสวัสดีคุณอ้อยครับสวัสดีครับสายด่วนมายังคะ สายด่วนหลังจากย้อนหลังเลขซองนะครับ อ๋ออันเลขคุณพิธามันบอก ครับผม อ๋อขายลอตเตอรี่211611เอาบอ2116 2116มันวะ21ก็เป็นแต่เอาอยู่ครับคุณลุง นะเป็นแต่เอาอยู่เป็นแต่เอาอยู่ นะครับ ฟัน2นะครับฟัน2สวัสดีคุณประสบนะครับคุณพี่หนูดีสวัสดีจ้าสวัสดีคุณ มิ้นด้วยนะครับ สวัสดีคุณวัฒนาคุณดอกไม้นะครับฟัน2นะท่านใดสายรูดนะครับท่านใดมีเลขเด็ดเลขดังเลขฝันของตัวเองนะครับนะ ถ้าเลขฝันของทุกคนนะครับถ้าเลขทุกคนมีเลข2ติดอยู่นะครับผมแนะนำว่าอันนี้ต้องเล่นนะอันนี้ต้องตามเลยนะครับเพราะว่า1นะเลขหลักๆก็ต้องเป็นเลขของทุกคนอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็จะเอาเลขผมไปเสริมก็ได้นะครับเสริมความมั่นใจก็ได้นะครับนะรัฐบาลงวดนี้ผมฟัน2ถ้าเลขทุกคนมีเลขติด2อยู่ในนั้นนะครับแนะนำให้เล่นเลยนะครับนะอย่าไปกึกกึกกักนะครับเล่นเลยนะครับนะถ้ามันถูกมานะครับเราก็ได้คนอื่นไม่ได้นะเราได้นะครับแต่ถ้ามันบ่ถือมานะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับนะแต่ถ้ามันถูกแล้วเราไม่ได้ซื้อเนี่ยนะครับอันนี้หนักเลยนะครับเครียดนะเครียดเลยครับนะเพราะว่า เราจะหาโอกาสที่ไหนได้ครับ นะที่เลขมันจะ ออกเป๊ะๆตามความฝันเฮา ที่เลขมันจะออกเป๊ะๆตามที่เราคิดหายากมากครับเพราะฉะนั้นคือท่านใดที่มีเลข ของตัวเองอยู่นะครับที่มีเลขติด2นะไม่ว่าจะเป็น32หรือ92หรือนอกเหนือจากนั้นนะครับตามได้เลยทุกคนนะครับเนาะ123นะครับคุณประสบ คุณดอกหอมนะครับ012สวยอยู่นะ มีแต่เลขงามๆทุกคนบอกขึ้นมานะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเราไปดูเลขหมัดเดียว หมัดเดียวรัฐบาล43ครับหมัดเดียว43จบจากเลขซองนี้เราไปดูสายด่วนกันนะอันนี้ย้อนหลังให้เมื่อคืนสำหรับคนที่ไม่ทันต่อไปเลขสายด่วนนะมีคนไม่ทันก็โอ้ย เยอะกว่า100ครับจริงอ่ะหมัดเดียว43นะครับเลข3ตัว524เห็นไหมเอ่ย เลข3ตัว524ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างรัฐบาลงวดหน้าเจอกันอีกนะครับรัฐบาลงวดหน้าเจอกันอีกจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารับแนวทางฟรี นะจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารับแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจจิ้มลิงก์เลยจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยจ้ะ เลข3ตัว524นะครับเลข2ฟัน2จอก9232หมัดเดียว43ครับ นับ1ถึง5ครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับโอเค ครับ72ผมว่าน่าจะหมดสิทธิ์แล้วคุณแม่ คุณแม่ฝันเกี่ยวกับ72บ่ คุณแม่ฝันเกี่ยวกับ72หรอ ถ้าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับ72ผมก็แนะนำว่าเล่นได้ครับเล่นได้ ว่าดวงมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับของพวกนี้มันจับต้องไม่ได้ครับคุณแม่เนาะ ต่อให้เราจะได้เลขเด็ด100 ล้านเปอร์เซ็นต์มาแต่ไหนนะครับมันไม่มีคำว่าชัวร์ นะครับผมบอกเลยครับนะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับ27หรือ72นะครับต่อให้มันจะเป็นเลขเดิมนะแต่มันเป็นเลขที่เราฝัน เป็นผมผมก็ตามนะเป็นผมผมก็ตามนะครับแล้วรัฐบาลวันนี้ผมฝัน2ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูสายด่วนกันจ้าคุณแม่ ต่อไปสายด่วนครับ <coughs> สายด่วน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  โดนใจ2992จัดหรือยังคุณแม่จ๋าจัดไป <coughs> 725ดีบอ ได้ครับได้ อยู่ นะ3ตัวก็ยังสวยเลย3ตัวก็ยังได้เลย เอาเลข2ไปอยู่หน้าก็ยังได้เลยเลข3ตัว ถือว่าเล่นได้อยู่ สายด่วนรัฐบาลประจำงวดวันที่1 กรกฎาคม 2566ครับสวัสดีคุณติ๊กนะครับสวัสดีคุณสำเนียง มีแต่เลขอั้นนะครับ <laughs> ครับ แมนมันก็มีแน่ล่ะคุณแม่เนาะนะครับนะเพราะว่ามันใกล้ฮอดมือแล้ว <laughs> มันใกล้ฮอดมือแล้วนะครับนะ สำหรับเลขสายด่วนรัฐบาลนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางแบบนี้ในทุกๆงวดนะครับนะต้องการเจอกันทุกๆงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางน้อยลาวรัฐบาลนะครับท่านใดสนใจ ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะได้เอาแนวทางเด็ดๆปังๆมาแบ่งปันกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะจิ้มลิงก์ด้านล่างให้หน่อยนะจ๊ะทุกคนสายด่วนรัฐบาลตามนี้เลยครับ สายด่วนรัฐบาลตามนี้เลย เห็นไหม ตามนี้นะครับ5995ครับ อัน20คู่ค่ะ ตามนี้นะ สวัสดีคุณพรภูสิริรัตน์นะครับสวัสดีครับ726สวย ครับผม งามอยู่งามอยู่เป็นตะเลนอยู่